Ladies and gentlemen, will you please stand?
เรียกว่างานจบแต่ว่ารูปนั้นยังไม่จบ เพราะว่าหนึ่งในโพสต์ของเจ้าชายอับดุลมาทีน หรือเจ้าชายอับดุลมาตินแห่งบรูไนในวันพระราชพิธีเสกสมรสของพระองค์กับพระคู่มั่นอย่างอนิชารอสนา หรืออนิชาอิซาคาเลบิก ที่มีทั้งเซตภาพดังเทพนิยายจากในงานพระราชพิธีซึ่งมีเชื้อพระวงศ์จากทั่วโลก รวมถึงบุคคลใกล้ชิดจากเมืองไทยเข้าร่วมแสดงความยินดีแล้วในโพสต์นั้นเจ้าชายยังทรงได้โพสต์ภาพของพระองค์กับพระคู่มั่น สมัยยังทรงพระเยาว์ตั้งแต่ตอนที่ฝ่ายหญิงยังดูดนมจากขวด ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ที่จะพาแฟนๆ มาร้อยเรียงเรื่องราวพรหมลิขิตของอีกหนึ่งคู่วิวาห์สวรรค์สร้างแห่งปี และถือเป็นพิธีเสกสมรสของเชื้อพระวงศ์โลกงานแรกแห่งปี สองพันยี่สิบสี่ ว่าทำไมอนิชารอสนา หญิงสาวสามัญชนจึงสามารถพิชิตใจเจ้าชายอับดุลมาทีน เชื้อพระวงศ์หนุ่มฮอตเบอร์ต้นของโลก รวมทั้งทำไมความรักของทั้งคู่จึงได้รับความเห็นชอบจากองค์สุลต่านบรูไนทั้งที่ผ่านมานั้นสมาชิกราชวงศ์บรูไนมักเสกสมรสกับเชื้อพระวงศ์ด้วยกัน อย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่าพิธีเสกสมรสในครั้งนี้ได้รับการจับตาเป็นอย่างมาก เพราะว่าเจ้าชายอับดุลมาทีนนั้นแม้ไม่ใช่มกุฎราชกุมารผู้สืบทอดราชบัลลังก์ลำดับที่หนึ่งแห่งบรูไน แต่โปรไฟล์หรือประวัติของพระองค์นั้นต้องบอกว่าไม่ได้มีดีเพียงเพราะเป็นพระโอรสขององค์สุลต่านแห่งบรูไนผู้ถือเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ถึงขั้นทรงมีเสือหายากเป็นสัตว์เลี้ยง หรือทรงมีรูปลักษณ์อันถูกตาต้องใจสาวๆทั่วโลกเพียงเท่านั้น โดยเจ้าชายอับดุลมาทีนประสูติเมื่อปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จากอดีตพระมเหสีลำดับสองในองค์สุลต่านแห่งบรูไนและเป็นพระโอรสลำดับที่สี่แม้มิใช่มกุฎราชกุมาร แต่พระองค์เลือกจะร่ำเรียนในสายรัฐศาสตร์ การเมือง การปกครอง และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยพระองค์ทรงคว้าปริญญาตรีจาก King's College และปริญญาโทจาก University of London ในประเทศอังกฤษโดยก่อนจะทรงคว้าปริญญานั้นทรงเข้าร่วมหลักสูตรกองทัพบกของโรงเรียนนายร้อยทหารบกแซนเฮิร์สต์ในอังกฤษ เจ้าชายอับดุลมาทีนจึงถือเป็นเชื้อพระวงศ์พระองค์แรกที่ทรงรับพระยศทางทหาร โดยพระองค์ทรงเคยเป็นทหารอากาศของกองทัพอังกฤษและถือเป็นนักบินต่อสู้มากประสบการณ์ จนพระชนษา สามสิบ ปี พระองค์ยังทรงร่ำเรียนด้านการทหารต่อด้วยการฝึกในหน่วยรบพิเศษหรือหน่วยคอมมานโดกรีนเบเร่ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นหน่วยรบที่เก่งและโหดที่สุด ซึ่งองค์สุลต่านบรูไนทรงภาคภูมิใจในตัวพระโอรสพระองค์เล็กเป็นอย่างมาก และเสด็จเข้าร่วมพิธีสำเร็จการศึกษาของพระโอรสด้วยพระองค์เองเสมอ นอกจากนี้เจ้าชายอับดุลมาทีนยังทรงชื่นชอบกีฬาเอ็กซ์ตรีมผาดโผน ทรงชื่นชอบศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานโดยเฉพาะมวยไทย รวมถึงชื่นชอบกีฬาฟุตบอล โดยมีเดวิดเบคแฮมเป็นไอดอล และมีทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นทีมโปรด โดยเจ้าชายอับดุลมาทีนทรงเป็นนักฟุตบอลของทีม เอ เอ็ม Gunners เอฟ ซี และได้ประทานเงินอุปถัมภ์ให้กับทีมด้วยนอกจากนี้เจ้าชายอับดุลมาทีนยังทรงเป็นนักกีฬาโปโลมืออาชีพ พระองค์ทรงมีส่วนสำคัญช่วยทีมชาติบรูไนคว้าเหรียญทองแดงในระดับเอเชียมาสองครั้ง รวมทั้งเคยลงแข่งขันในกีฬาซีเกมส์เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยทุกคนในทีมยกพระองค์เป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดแบบไร้ข้อกังขาและไร้การอวยใดๆ จากโค้ชผู้ฝึกสอนด้วยนอกจากทักษะสายบูและผาดโผนในฐานะทหารและนักกีฬาแล้วเจ้าชายอับดุลมาทีนยังเริ่มเส้นทางด้านการทูตหรือความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในปี สองพันยี่สิบสอง โดยพระองค์ทรงเป็นตัวแทนบรูไนในการเจรจาการค้ากับสหภาพยุโรปและสมาคมอาเซียน ไม่นับรวมกับที่ระยะหลังทรงติดตามองค์สุลต่านบรูไนเข้าร่วมงานระดับนานาชาติมาหลายต่อหลายเวทีและก็ด้วยพระกิจวัตร กิจกรรมยามว่าง และพระกรณียกิจที่ดูจะเกี่ยวข้องกับการปล่อยพลังหรือออกกำลังกายอยู่เป็นประจำ จึงไม่น่าแปลกที่เจ้าชายอับดุลมาทีนจะได้รับยกย่อง ให้เป็นชายหนุ่มผู้สวมสูทได้มีเสน่ห์น่าหลงไหลมากที่สุด แต่ทว่าในเรื่องของหัวใจหรือความรักนั้น สื่อต่างประเทศชี้ว่ามีน้อยจนขุดคุยเท่าไหร่ก็ไม่เจอ หาตามหน้าสื่อต่างๆก็แทบไม่มี แตกต่างจากมหากาพย์ชีวิตรักขององค์สุลต่านแห่งบรูไนพระชนกอย่างสิ้นเชิง หลายสื่อจึงมองว่าตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา เจ้าชายอับดุลมาทีนน่าจะทรงทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับการศึกษาเล่าเรียนและการทหารแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จนกระทั่งปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา สาวๆผู้หลงไหลใฝ่ฝันในตัวเจ้าชายอับดุลมาทีนก็ต้องฝันสลายกันทั่วหน้าเมื่อองค์สุลต่านแห่งบรูไนทรงประกาศข่าวมงคลเรื่องที่เจ้าชายอับดุลมาทีนได้มั่นหมายกับอนิชารอสนาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และพิธีเสกสมรสจะมีขึ้นในเดือนมกราคมปีนี้ ดังนั้นคำถามก็คืออนิชารอสนาทำไมถึงกลายเป็นหญิงสาวผู้โชคดี ผู้พิชิตหัวใจเจ้าชายผู้มีคุณสมบัติเพียบพร้อมพระองค์นี้ได้